เอาละมื้อนี้จะมาก้อยหอยสู่กินนะวันเนี้ยของแท้เนี่ย หอยลงไปเลย จวด ผักบัวหัวหอม มักพริกแล้วแต่ใครมักเผ็ดบ่มักเผ็ดเด้อ มักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อย อูมามิใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> บ่ต้องห่วงแซ่บคือเก่า น้ำปลาปุ๊บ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  โอ้โห มะนาวหวดเข้าไปเนี่ย เนี่ย ของแท้น่ะ เดี๋ยวหาข้าวคั่วก่อนนะทีนี้นะ ข้าวคั่วมีมีหรือเปล่าข้าวคั่วเนี่ย ว่าข้าวคั่วแต่นอ ข้าวคั่วฉันหายเนี่ยของแท้นะของแท้มันขาดไปได้ที่เนี่ย ไม่มีไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยมันแซ่บนะเนี่ย ปึ๊บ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  แล้วก็คอรนอนะครับผม โอ้หอมขนาดวะ ก้อยหอยเชอรี่ ทีเด็ดเลยล่ะเนี่ย อืม ลองซิมมึงก่อนซิมแซ่บนี่ถ้าแซ่บแปลว่าได้การเลย โอเค แจ่ม มือแจ่มแล้วก็สิมาใส่ถ้วยใส่จานนั่นเนี่ย พร้อมกินพร้อมตัว จวด อืม อืม เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับผม ก้อยหอยเชอรี่ จวด จึ๊บ